นกมาสีอะไรครับนก เก่งมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหยิบมาใส่มือเลย เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวดูจ้องพี่หมาจ้องไฟหน่อยโอเค
โอเคพร้อมไหมครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่สังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยค่ะเวลาที่น้องเขาจ้องโทรศัพท์เขาจะค่อนข้างดูใกล้
อ๋อโอเค
พอคุณแม่บอกให้เขาแบบถอยออกมาหน่อยเขาก็จะโวยวายมองไม่เห็นดูนานๆแล้วก็ขยี้ตาด้วยคุณแม่ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะน้องจะมีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านก็มีประวัติเรื่องสายตามาก่อนด้วยอะ
ครับ อือหือ โอเคเคยตรวจมาก่อนไหมครับเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะ
ยังไม่เคยเลยตอนนี้กี่ขวบเอ่ย4 ขวบโอเค4 ขวบเป็นจังหวะที่ดีในการตรวจนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นขี่จักรยานก่อนไหมขี่จักรยานเป็นไหม พร้อมแล้วเนาะเงียบๆนะเดี๋ยวนกมันตกใจมองมาที่ไฟเลยครับ นกมาสีอะไรครับนก สีขาวโอเค อ่ะเยี่ยมมากเลยครับกระจกตาเลนตาขนตาดูปกติดีทั้งสองข้างนะครับเก่งมาก แปะตรงนี้นิดนึงนะคะจะได้ไม่ไหลลงมาเกมนี้เรียกว่าเกมจับปีกแมลงวันใส่แว่นอันนี้แป๊บหนึ่งนะซ้อมมืออย่างนี้ดิซ้อมทำมืออย่างนี้ปึ๊บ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 เดี๋ยวมีแมลงวันออกมานะตัวไหนลอยหยิบเลยห
หยิบขึ้นมา
ยิบมาใส่มือเลยใส่มือเก่งมากเยี่ยมมาเกมถัดมาเป็นเกมหาดาวนะครับนะพร้อมยัง ดาวอยู่ไหน หาดาวเร็วชี้ดาวเลย ถูกต้องอันนี้สามมิติก็จะบอกว่าสองข้างน่าจะเห็นได้พอๆกัน เรามาเล่นเกมอันนี้ต่อกันนะครับอันนี้เป็นตัวเลขนะครับนะ ปึ๊บเลขอะไรเอ่ย
1 2
เยี่ยม
8 6
เยี่ยมมากอ่ะพร้อมจะดูการ์ตูนหรือยังมาเล่นจับคู่นิดนึงใส่แว่นอันนี้นะน้องนิสดูหน้าจอ
ตัวอะไรครับ
โอเคชี้ให้เหมือนกันเลยลูกดีมากชี้อีกทีนึงดีมากทีนี้เรามาดูแยกข้างกันนิดนึงนะตาซ้ายใช้ตาขวาดู เยี่ยมมากๆโอเคสลับตาอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บมาดูอันนี้เลยถัดมาเลยอันนี้ รูปอะไรเอ่ยถ้ารู้จักบอกได้เลยนะครับ เยี่ยมโอเคก็อาจจะมีการมองเห็นที่น้อยกว่าช่วงอายุเขานิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเอาเร็วๆมาดูการ์ตูนต่อมาดูการ์ตูนอันนี้ทดสอบตาเขนะครับคุณแม่เก่งมาก มาแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างดีมากหันหน้าด้านนี้นิดนึงดูไว้ตัวอะไรออกมาแล้วรถยนต์แปลงร่างแล้วดีมากหันมาด้าน
คือเขายังดูนิ่งได้ปกติใช่ไหมคะ
ใช่ตาก็ดูตรงดีนะครับนะยังไม่เจอตาเหล่อะไร
ตาไม่
อ่ะมาดูอันนี้กันดีกว่าถัดมา แมวดูแมวไว้เดี๋ยวแมวจะแปลงร่างแล้วดูไว้นะปุ๊บ อันนี้ก็ตรวจตาเขเหมือนกันเนาะเป็นการตรวจตาเขที่ใกล้นี่รูปอะไรแล้วครับ
รถ
รถอันนี้
ม้า
ช้างอันนี้
เรือ
เรือดีมากอ่ะก่อนเล่นของเล่นให้เลือกสติกเกอร์ก่อนเอาสติกเกอร์อะไรดีเอาตัวไหน ปึ๊บโอเคเดี๋ยวมาปล่อยใยกันเนาะเห็นไหมเห็นสไปเดอร์แมนอันนี้ไหมดึงออกเลย
ดึงสติกเกอร์ออกมาลูกเออ
ปึ๊บปึ๊บเก่งมากโอเคดีถัดมาเรามาดูตัวการ์ตูนตัวอื่นกันบ้างพี่หมาเห่าได้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูจ้องพี่หมาดูดิพี่หมาเขากินอะไรเข้าไปอ่ะ อู้ ดูข้างล่างแล้ว ข้างบนตรงนี้ มาขออีกทีหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวดูจ้องพี่หมาจ้องไฟหน่อย แจ๋วโอเค ก็อย่างอื่นก็ดูปกติดีนะครับคุณแม่น้องไม่มีตาเขอะไรเนาะตาบอดสีก็ไม่มีแต่สิ่งที่เราพบก็คือระดับการอ่านของเขาเนี่ยดูน้อยกว่าปกตินิดนึงนะครับทีนี้การวัดค่าสายตาในเด็กเนี่ยจะแตกต่างจากผู้ใหญ่อย่างสิ้นเชิงเลยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะชอบเพ่งการวัดค่าสายตาเนี่ยเราต้องทำให้เขาไม่เพ่งวิธีที่นิยมมากที่สุดก็คือเรื่องของการหยอดยานะครับการหยอดยาคือจะเป็นการหยอดยาเพื่อลดการเพ่งนะก็จะแสบๆนิดๆนึงคล้ายๆแบบน้ำเข้าตาประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวน้องนิสต้องไปหยอดยานิดนึงนะครับนะก็จะใช้เวลาสักประมาณสัก30นาทีพอหยอดยาครบเรียบร้อยแล้วเราเข้ามาตรวจรายละเอียดกันว่าน้องเขามีค่าสายตาแบบไหนยังไงต้องใส่แว่นหรือเปล่าเนาะโอเค
อืม
เก่งมากๆเลยเยี่ยมเยี่ยม เมื่อกี้แสบตาไหมครับไม่เนาะไม่เนาะโอเคนะครับนะตอนนี้น้องอาจจะมีตาเบลอๆนิดนึงนะครับเวลาออกไปข้างนอกเวลาแดดจัดๆอาจจะรู้สึกว่าพร่าๆหน่อย
อืม
นะครับประมาณวันหนึ่งก็ค่อยๆหายไปนะครับนะเรามาดูรถยนต์แปลงร่างกันเลยพร้อมยังจ้องพร้อมไปเลย จ้องไว้เนาะ ดูรถยนต์ไว้ดูรถยนต์ดีแจ๋วอันนี้เป็นการวัดค่ากำลังสายตานะครับคุณแม่เยี่ยมมากโอเค ถัดมาเล่นเกมนี้ต้องใส่หมวกอวกาศแต่หมอใส่นะ
ทำไมหมอต้องใส่
หมอจะได้มองเห็นง่ายโอเคตรวจหูนิดนึงอันนี้ก็จะส่องเข้าไปในจอประสาทตานะว่าเห็นอะไรบ้างพร้อมแล้วเนาะ
เห็นอะไร พร้อมครับบอกพร้อมครับ
พร้อมครับเดี๋ยวหมอจะดูดิว่าส่องเข้าไปในตาเนี่ยแล้วเห็นในท้องเลยว่าเห็นหมูปิ้งไหมนะพร้อมยัง
เอานั่งหลังตรงๆนั่งหลังตรงๆอ่า
ปุ๊บนั่งหลังตรงเลยดีมากอู้หมูปิ้งลอยไปลอยมาอยู่ในนี้เลยมาดูฝั่งนี้บ้าง ดูหมูปิ้งลอยไปลอยมาอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยมาดูอันถัดไปต่อนิดนึง โดยสรุปรวมวันนี้นะครับของน้องนิสนะครับนะตาเขไม่มี ตาบอดสีไม่มีนะครับนะ
ค่ะ
อาจจะมีสายตาผิดปกตินิดหน่อยแต่แว่นยังไม่จำเป็นจอประสาทตาก็ดูปกติดีนะครับโดยปกติในน้องๆกลุ่มนี้ที่เขายังดูปกติดีเราก็ตรวจกันประมาณปีละครั้งนะครับคุณแม่
อ๋อ ค่ะ
ยกเว้นถ้าในระหว่างปีเกิดสังเกตอะไรที่มันผิดปกติอย่างเช่นต้องหยีตาดูอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยอาจจะต้องมาดูก่อนเนาะหรือถ้าไม่อย่างนั้นเห็นบังเอิญเอ๊ะสงสัยว่ามีตาเหล่หรือไม่มีตาเหล่เนี่ยคุณแม่อาจจะต้องแวะมาดูก่อนนะครับนะโอเค
อ๋อ อ๋อ
ส่วนในประเด็นเรื่องของการ ดูพวกอุปกรณ์มือถือหรือพวก iPad หรือพวกอุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆเนี่ยโดยทั่วๆไปเราก็จะแนะนำว่าชวนน้องไปมีกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่านะ
อืม
ยังไงคงหลีกเลี่ยงการดูไม่ได้แต่ว่าพยายามจำกัดชั่วโมงการดูนะครับนะหลีกเลี่ยงให้ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับนะ
ได้ค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ
ขอบคุณคุณหมอก่อนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับตัวนี้ชื่ออะไร